ไปตรวจโควิดเขาเรียกวิธีการว่าอะไรนะคะพ่อหลุย
สวัสดีครับผม ขูดข้างในอะครับ
อีกข้างหนึ่ง มีป้ายจมูกสองข้างนะ พร้อมนะ
เข้าค่ะหายใจเข้า แล้วก็
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับกลับมากับช่อง
สวัสดีค่ะ
Life of Bow นะคะ
โบนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแม่โบก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับเรื่องโควิดเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเราได้รับข่าวจากน้องที่เราได้ไปเจอเขามานะคะว่า
ตรวจโควิด เขาเป็นโควิดครับ
เจ้านายของเขาครับ เจ้านายของเขาเนี่ยเป็นโควิด ซึ่งเราก็ไปเจอน้องเขามา แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะ
ติดโควิดปะครับ
ติดเชื้อมาด้วยหรือเปล่าเนอะเพื่อความสบายใจของเราและครอบครัวนะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะไปตรวจโควิดกันนะคะ ซึ่งแม่โบกับดาก้าเนี่ยไปเจอน้องเขาเนอะก็เลยไปตรวจกันสองคน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่เราไปตรวจโควิดกันนะคะ
ไปเลยครับ
ตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังจะไปที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะไปตรวจโควิดเนาะ
แต่มันเป็น drive thru ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นแบบขับรถไปตรวจนะคะ จริงๆเนี่ยเราไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงนะคะ แต่เพื่อความสบายใจของตัวเราเอง แล้วก็คนในครอบครัวคนรอบข้างนะคะ เราก็เลยจะมาตรวจโควิดกันวันนี้นะคะ ดาก้าตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นครับ
นะคะแม่โบก็ตื่นเต้นทั้งๆที่รู้ว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ก็ไม่อยากที่จะประมาท แล้วก็จริงๆเนี่ยพวกเราก็ใช้ชีวิตกันแบบระมัดระวังกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้พ่อหลุยเป็นคนขับรถให้นะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คือวันที่เราตัดสินใจไปตรวจเนี่ยที่จริงอ่ะแม่โบอ่ะโทรไปที่โรงพยาบาลหลายที่นะคะ แต่ว่าที่ตรวจเนี่ยถูกจองคิวไว้จนเต็มหมดเลยนะ ไปจนถึงแบบสิ้นเดือนเลยอะค่ะ แม่โบก็ไปดูใน Google ว่าที่ไหนที่เราสามารถขับรถไปตรวจได้ เราก็ไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอันนั้นนะคะ ซึ่งตอนไปตรวจเนี่ยคิวรถแบบยาวมาก
ตรวจโควิดครับผม อ่าสองครับ
ตอนนี้แม่โบกับดาก้าก็กำลังจะรอตรวจนะคะ
Yeah.
ดาก้าตื่นเต้น
พ่อหลุยพ่อหลุยให้กำลังใจอย่างเดียว
ดาก้าตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็
แม่โบก็ตื่นเต้นเนาะ
กลัวมันจะเจ็บครับ
กลัวเจ็บใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไม่น่าเจ็บนะ เขาก็คงอาจจะแบบเอาอะไรมาขูดขูด เขาเรียกวิธีการว่าอะไรนะคะพ่อหลุย
สวับครับผม สวับ S W A B swab test แบบเอามาสวับปาก สวับคอ ก็คือขูดข้างในอะครับ
ขูดเอาไปดูว่ามีเชื้อโรคไวรัสอะไรหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ
เนี่ยสารหลั่งในจมูกอะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลดาคา
โอเค
ฮัลโหล
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ดาก้าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
มันจะเจ็บไหม เห็นคนอื่นทำแล้วเจ็บนะ
เจ็บเหรอคะ
นิดนึงนิดนึงแต่มันก็ไม่ใช่แค่เจ็บหรอกอาจจะรำคาญนิดนึงอะครับ
ข้างใน
เออ เราเนี่ยก็ตรวจกันแบบเขาเรียกว่า swab เนาะ swab test เขาจะแย่ที่ตรวจเข้าไปในจมูกเรานะคะ
หายใจนะคะ มองไม่เห็น อีกข้างค่ะ
อ่าจบแล้ว จบแล้ว
ค่ะ
อีกข้างหนึ่ง
อันนี้เข้าไปอีกเหรอคะ
สอง
ใช่ค่ะอีกข้างหนึ่ง
Oh my god, is that bad?
โอเคค่ะ
สองสาม เรียบร้อยค่ะ
เอ้ยโอเคไหมโบ
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างโบ
How does it feel?
เดี๋ยวถ้าแกก็รู้ไม่เจ็บใช่ไหมโบ โบเจ็บไหม
ก็ไม่ไม่เจ็บมากน้ำตาไหลเลยลึกเหมือนกัน
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
Mask down, sir.
แต่นิดนึงนะครับคุณเก่งครับ พี่ป้ายจมูกสองข้างนะ ไม่หนีหน้าที่นะคะ ไม่หันหน้าหนี
มือมาฝั่งนะครับ
เอามือจับมือคุณแม่ไว้ไหม
Close your eyes.
พร้อมนะ
ค่ะค่ะหายใจเข้า แล้วก็
สองสาม
Hold your breath
หายใจ
Hold your breath.
โอเค อีกข้างหนึ่งครับคุณเก่ง
Fast, fast.
เก่งมากลูก เก่งมากครับ
โอ้เยี่ยมหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้โห เก่งมาก
มากเลย
<laughs> ดาก้าเก่งมากเลยลูกครับขอไหว้ก่อนครับสวัสดีครับ เก่งไหมดาก้าเป็นไงบ้างโอเคป่ะ เจ็บไหม
แบบ like แบบจะ sneeze อะ
เจอจาม
จะจาม
แต่โอเคนะไม่ร้องไห้ ไหวป่ะ
ไหวครับ
แข็งแรงมาก Give a thumbs up.
ดาก้ารู้สึกยังไงตอนที่พี่เขาแหย่เข้าไปครับ
เหมือนจะ like แคชชูอะครับ
อ่า
พูดยังไงครับ
จะฮัดชิ่วเหมือนจะจามนะคะ แล้วก็
มันเจ็บ
ลึก แล้วมันก็เจ็บนิดๆอ่ะ เจ็บๆคันๆใช่ไหมลูก แล้วเขาก็ไม่ให้เราเอาหัวเราหนีไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบไปกันใหญ่ให้เราอยู่นิ่งๆ แล้วเขาก็จะแหย่ๆเข้าไป คือเข้าไปลึกเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าเข้าไปแค่ผิวๆอาจจะแบบไม่เจออะไร ก็คือเพื่อความชัวร์เนี่ยเขาจะเข้าไปลึกมาก แล้วก็ให้รอผลประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วแต่เพราะคิวก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเขาเหมือนได้ยินมาว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ติดอ่ะ เราน่าจะรู้ผลเร็วกว่าคนที่ติด เพราะว่า คิดเอาเองว่าถ้าเกิดใครที่ติดก็อาจจะไป test อีกทีเพื่อความแน่ใจนะว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดาก้าเจ็บไหมลูก
ก็เจ็บนิดนึงครับ
เจ็บนิดนึงใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
พี่เขาเอาอุปกรณ์แหย่เข้าไปในจมูกเราเนาะ
ใช่ครับ
ก็กลั้นหายใจประมาณสองวิสามวิเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เขาทำทั้งสองข้าง ก็อาจจะมีน้ำตาคลอๆนิดนึงเพราะว่ามันแบบเจ็บๆคันๆอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เจ็บปะ
มันเจ็บนิดๆอ่ะ เจ็บนิดๆแล้วเหมือนเขามีตัวยาด้วย
Yeah.
หลังจากนั้นเราก็จะรู้สึกหายใจได้กลิ่นยาอะไรนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ก็รออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเขาก็จะแจ้งผลให้เราทราบนะคะ
ใช่ครับ
จริงๆอย่างที่บอกเนี่ยเราก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ใช่ครับ
ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามผลของเรากันนะคะ
ครับ
จนกระทั่งวันนี้เราก็ได้รับทราบผลเรียบร้อยแล้วนะ คะ
Oh my gosh.
นี่ อันนี้ก็เป็นผลของเรานะคะ เป็นผลของแม่โบกับดาก้านะคะ ซึ่งผลออกมาก็คือ เราไม่ติดนะคะ นี่นี่ก็ตรวจว่าไม่ติดนะคะ ของแม่โบก็ ไม่เจอนะคะ ผลเป็นลบนะคะ ข่าวดีอีกอันหนึ่งก็คือน้องคนนั้นก็ไปตรวจมาแล้วก็ไม่เจอเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเราแค่ตกใจ แต่น้องคนนั้นเขามานั่งคิดไทม์ไลน์ว่าเขาอะไปเจอเจ้านายเขาอะไปเจอหัวหน้าเขาอะในวันที่เขาไปประชุมแป๊บเดียวนะคะ แล้วเขาก็ใส่หน้ากากตลอดเวลา ซึ่งโอกาสหรือความเสี่ยงเนี่ยมันก็จริงๆน้อยมาก แต่ว่าเพื่อความชัวร์ของเราอะค่ะ เราก็แค่ไปตรวจเพื่อความสบายใจเนอะอย่างที่บอก แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้บทเรียนว่า ไม่ว่าเราจะเจอใครใกล้ชิดสนิทแค่ไหนอ่ะก็ให้ใส่แมสตลอดเวลานะคะ นอกจากเราอยู่กันในบ้านในครอบครัวเนาะก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าเสี่ยงก็ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปเสี่ยงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แม่โบกับดาก้าก็ไม่ได้ใส่ตอนที่อยู่บ้านเนาะก็จะฝากถึงทุกคนนะคะว่าอยากให้ใช้ชีวิตแบบมีสติเนาะล้างมือใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็พยายามรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บูม
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย